ขี่มอเตอร์ไซค์ชมบรรยากาศทางไปอ่างบางพระครับ แต่ทางนี้ขากลับแล้วครับผม ดูเขาภูเขาสวยงามเลย เขาภูเขาครับภูเขาล้อมรอบเลยถนนเส้นนี้ ถนนของเราก็ กว้างนะครับ ก็2 เลนอยู่แหละ แต่ก็กว้างอยู่ ต้นไม้ใหญ่ รถ10 ล้อ บรรยากาศรอบๆเลยครับ นี่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ครับผม พาชมบรรยากาศรอบๆทางมาบางพระครับอ่างเก็บน้ำแต่ตอนนี้ขากลับแล้วครับ ขากลับแล้ว ก็อยากจะให้ FC นะครับผู้ชมครับได้ดู สองข้างทางครับ บรรยากาศดีร่มรื่นเย็นสบาย เย็นสบายเลยครับบรรยากาศดีก็ทางโค้งนะครับทางโค้ง นี่เลยถนน ไปอ่างเก็บน้ำบางพระ ภูเขาครับภูเขา สองข้างทางครับ ร่มรื่นเย็นสบาย เส้นนี้ก็จะไปบางแสนหนองมนครับ เส้นนี้จะไปบางแสนหนองมนลุงตู่ให้ดูภูเขาครับภูเขาสวยๆงามๆเลย นานๆมาเจอ บรรยากาศแบบนี้เย็นชื่นใจ เย็นสดชื่นเลยครับ วันหยุดสุดขีดเลยวันนี้ ดูภูเขาครับภูเขา เอ้ยเมื่อยแขน มือถือไม้ เซลฟี่ไว้เมื่อยแขนแบบ พามาชมบรรยากาศครับผม บรรยากาศสองข้างทาง ล้อมรอบไปด้วยภูเขา นี่เลยภูเขาของเราโอ้สวยงามครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับปวดแขนแล้วครับผมถือไม้กันสั่น สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามได้รับชมภาพขอบคุณมากๆครับ